คุณฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วหรือยัง
ฉีดมาแล้วครับเรียบร้อย
ฉีดแล้วค่ะ
ฉีดมาแล้วเข็มหนึ่งครับ
ถ้าฉีดวัคซีนกันหมดแล้ว มีอาการหรือผลข้างเคียงหลังการฉีดอย่างไรบ้าง
ผลข้างเคียงก็แทบจะแบบไม่มีเลยนะคะ มีแค่ว่าปวดแขน
เรารู้สึกว่าเราไม่เป็นไข้นะแต่มันปวดหัวตอนดึกมันค่อนข้างที่จะมึนมากครับ
มีทั้งไข้ขึ้นทั้งปวดตัวทั้งอาเจียนทั้งท้องเสียจะไข้ขึ้นตอนกลางคืนส่วนตอนเช้าก็จะทุเลาคุณหมอครับผมอยากทราบว่าอาการข้างเคียงกับแพ้วัคซีนเนี่ยต่างกันยังไงครับ
การที่วัคซีนแต่ละตัวจะออกมาในโลกใบนี้เนี่ยมันมีกระบวนการที่ต้องรับรองให้เห็นถึงความปลอดภัย คนไข้จำนวนหนึ่งเมื่อฉีดวัคซีนแล้วอาจจะมีบางอย่างที่ผิดปกติเกิดขึ้น กลุ่มที่หนึ่งคือแพ้วัคซีน คนไข้อาจจะเกิดมีความดันตก อาจจะมีหลอดลมบีบตัวจนหายใจลำบาก ส่วนใหญ่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเกิดใน สามสิบ นาทีแรก แต่ไงก็ตาม ถ้าเจอหลักการคือว่าเข็มที่สองต้องไม่ใช่วัคซีนตัวแรก ประเภทที่สองเป็นอาการไม่พึงประสงค์ เช่นฉีดเสร็จมีไข้สูง ปวดเมื่อยตามตัว อาการเกือบทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่จะหายไปภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง การไม่มีอาการไม่ได้หมายความภูมิคุ้มกันไม่ขึ้นนะครับ อยากให้ทุกคนสบายใจกับส่วนแบบนี้ ส่วนสิ่งที่สามที่เราเรียกว่าผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีน เช่นเราคงได้ยินว่าจะทำให้เกิดหลอดเลือดดำอุดตัน เนื่องจากพันธุกรรมของพวกเราคนเอเชียเนี่ยมีโอกาสเกิดลิ่มเลือดต่างๆน้อยกว่าคนทางตะวันตก งั้นอุบัติการของเราก็น่าเป็นตัวเลขประมาณหนึ่งต่อหนึ่งล้าน ของเราฉีดมาทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สองรายที่คิดว่าน่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจริงๆ แต่สามารถที่จะรักษาได้
จริงหรือไม่คะ คนที่เสียชีวิตจากการฉีดวัคซีน เป็นเพราะวัคซีนมีส่วนไปกระตุ้น
คนที่ฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็แล้วแต่ แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้อาการหนักมากขึ้นเสียชีวิตเนี่ยจะต้องมีเราเรียกว่า independent team ศึกษาดูแล้วว่ารายที่เสียชีวิตหรือรุนแรงจากการฉีดวัคซีนนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นสัมพันธ์กับวัคซีนหรือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากเช่นคนบางคนมีโรคประจำตัวอยู่ ข้อมูลที่เรามีในเวลานี้ที่เสียชีวิตจากการสัมพันธ์กับการฉีดวัคซีนโดยตรงยังไม่มีแม้แต่หนึ่งรายนั้นสรุปจนถึงณวันนี้วัคซีนที่ฉีดปลอดภัย
แล้วเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรก่อนที่เราจะฉีดวัคซีนและหลังที่เราจะฉีดวัคซีนครับ
อันดับแรกก่อนฉีดวัคซีนนอนหลับพักผ่อนดื่มน้ำให้มากยาต่างๆที่ทานอยู่สามารถทานได้เหมือนปกติฉีดวัคซีนเสร็จ สามสิบ นาทีแรกสำคัญอยู่ดูอาการจนเรียบร้อยดีค่อยกลับหากมีอาการผิดปกติขอให้ติดต่อกลับไปที่ที่เราไปฉีดวัคซีนหลังฉีดวัคซีน สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกอาจจะเกิดอาการไม่พึงประสงค์ก็ทานพาราเซตามอลนอนพักผ่อนให้พอถ้า สี่สิบแปด ชั่วโมงยังไม่หายติดต่อกลับไปสถานที่ฉีดวัคซีนของเราคนหลายคนจำนวนไม่น้อยก็ยังกลัวการฉีดวัคซีนแต่ถ้าเราฉีดวัคซีนณวันนี้ฉีดหนึ่งล้านคนที่โอกาสจะมีเสียชีวิตถึงเสียชีวิตอยู่ตัวเลขแค่หนึ่งหรือสองแต่ขณะเดียวกันโควิด สิบเก้า เป็นหนึ่งร้อยคนตายสองคนมันต่างกันเยอะมากและตอนนี้วัคซีนที่ฉีดไปเป็นพันๆล้านโดสแล้วเนี่ยมันยืนยันแล้วว่ามันปลอดภัยและวัคซีนที่ฉีดในประเทศไทยเวลาเนี้ยรับรองโดยองค์การอนามัยโลกหมดทั้งสิ้นแล้วผมยืนยันนะครับว่ามั่นใจเถอะฉีดตั้งแต่ตอนนี้ไม่ต้องไปนั่งเป็นกังวลกับมันแล้วก็ท่านจะปลอดภัย
แล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน